รถหวาน
สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ
ถ้ามันไม่ลงหลุมแรง
ตอนนี้ก็
ถ้าจะเป็นทั้งสองข้าง
สวค่ะมาช่วยแล้วนะคะ รถของเราค่ะเสียอยู่กลางทางนะคะ จากดูไลฟ์สดก็มาดู
หมุนหมุนก่อนหมุนก่อน
คลิปต่อนะคะ นี่ค่ะ ควานเลนกับ
ให้เข้าก่อนบิด
สวค่ะกำลังจะ
บิดบิดข้างนี้
เรียกว่าทำอะไรควานเลนตอนนี้
ซ่อมซ่อมก่อนครับผม
อ่าแก้ไข
ซ่อมพอวิ่งแก้ไขก่อน
แก้ไข
อ่า
แก้ไขไปได้ก่อนครับ
ได้ได้ไปได้อยู่
พอให้ออกจากทางเขาก่อนครับผม
ไปได้อยู่
ต้องให้ออกจากทางก่อนนะคะ
จะได้เกะกะเขา
เพราะว่า
มาให้ดิเอาที่บอก
เส้นนี้ก็สัญจรเยอะค่ะ
มาดิ
รถสัญจรเยอะนะคะ
ที่บอก
เก็บ
ขอบคุณสวนะคะ ที่มาช่วยค่ะ
เอาพอแล้วอ่ะอ่าปล่อยลงเลย
ได้เลยใช่ไหม
ปล่อยลงเลย
บัตรไหม
ปล่อยลงเลยปล่อยลง เข้าแล้ว
เสียงดังมากเลยค่ะ คุณป้าก็ออกมาดูเลยนะคะ วิ่งออกมาดูค่ะ คุณป้าที่อยู่บ้านพี่มานค่ะ
เคาะเคาะเอา มันบิดไม่ออกเคาะเคาะเอาเคาะเอา อ่ะปล่อยลงสิปล่อยเลย ปล่อยเลย
อู้
โอ้ไม่ได้หรอก
โอ้
หลุด
ได้ไหม
ไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้านะคะ
ทำไมไงขึ้นอีกไหม
เอาขึ้นอีกขึ้น มันไม่ได้คือมันรวมแล้ว ถ้ามันรวมแล้วคือต้องต้องถอดอย่างเดียว
จะได้ของใหม่อยู่ดิ ฮะจะได้ของใหม่ใช่ไหม
ต้องถอดล้อถ้ามันไม่เข้า
นึกว่าจะจะเข้าแล้วก็วิ่งไปโจรไว้แถวนี้ก่อนเอทางเขาก่อน
เออ แต่งั้นต้องหาอะไรมาล็อกไว้ด้วย
เอายางไหม
ก็พาน้องหมานะคะไป
ฮะ
ให้พี่โอมนะคะ เลี้ยงที่บ้าน
เอายางมันแล้วค่อยเอฟ เข้าตรงนี้ก่อนได้ไหมนี่
เรากลับมาว่าจะแวะไปทานข้าว
ต้องเอาอะไรมา
เอาลวดลวดก่อน
ที่แม่น้ำมูลค่ะกับ คุณอานะคะ คุณอาเล็กแล้วก็คุณลุงปันค่ะ สวด้วยนะคะ ก็มาเสียค่ะ ก่อนจะถึง
ฮะ
แม่น้ำมูลนะคะ ที่จะไปกินข้าวป่านะคะ
ร้อนแล้วก็ร้อน
อู้กองเชียร์ค่ะ <laughs> โอ้ กองเชียร์ค่ะ กองเชียร์ โอ้ ได้กำลังใจเยอะเลยค่ะ สองช่างของเรานะคะ นู่นค่ะ กองเชียร์
ที่มีกำแพงด้วย
พอดเลย
มาลุ้นค่ะ ช่วยกันค่ะ รถค่ะ สัญจรบ่อยค่ะ เส้นนี้ค่ะ
เห็นไหม มาเลยจูเฮ้ย
ก็ต้องอ้อม
ลงจากไหม
เอ่อ หมู่บ้านนะคะจะมีทางอ้อมอีกทางหนึ่งค่ะ
ตัวจีสัน
จะเอาหมอนมาขู่
โอ้ เอาหมอนมานอนดูเลย <laughs>
เห็นไหม
ถอดถอดถอดเลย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  ถอดเลย ถอดเลย ถอดให้
หมด
รอให้
เออมันเหย
เอาอุ้มลองขึ้นนะ
ตอนนี้ก็ ช่วยกันนะคะ เอาล้อนะคะ เข้าที่นะคะ เราก็จะ ประคองรถไปที่อู่นะคะ
สักบัตรอะไรทุกเลย อะไรมาล็อกตัวนี้ไปนี่
ฮะ
ต้องอยู่เอ้ยมาล็อก
เลื่อนเดคะแนน
เอาเอาลวดได้ไหม ลวดลวดดิ
ต้องรู้ต้องกระขึ้น
มีลวดดิ ลวดจะมีไหมนี่
เลื่อนเตมี
นี่พอจับตรงนี้ดอก
ฮะ
ต้องเตียงตัวนี้ตึกนะ ต้องเจ้าเวียร์บูท เสรึกวิ่งตัวบ้านเนาะ เสรึกตีนกนี่นะ
อ๋อ แปลหน่อยค่ะแปลหน่อยค่ะช่าง
ครับโอ้ <laughs> อ่าเสียงในฟิล์มครับเสียงในฟิล์ม
โอ้ เสียงในฟิล์มค่ะ
โอเคแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนครับลูกหมากมันสึกแล้วลูกหมากมันเก่าแล้วครับมันหลุด
อ๋อ
หลุดออกจากเบ้ามัน
ลูกหมาก
ต้องเปลี่ยนลูกหมากไหม
เพราะว่าอยู่เขาหลายปีเนาะ
ใช่ลูกหมาก
ค่ะ
ของเก่าเขาหลายปีแล้วครับผม
ปีก
อยู่กับเจ้าของเก่าเขาก็หลายปีแล้ว
หาลวดมาล็อกไว้
ครับผมเราซื้อมาก็ไม่รู้เขาได้ซ่อมหรือไม่ได้ซ่อมเนาะ
ค่ะก็
หาลวดมาล็อกไว้
มาลวดไหนมีลวดที่ไหน
รออะไรผู้แซงเลย
ลวดมีไหม
มีลวด
ตาจีแล้ววันนี้หน่อย
ลวดมีเชือก
ต้องเอาลวดค่ะเอาลวด
มีลวดหรือเชือกก็ได้มีเชือกไหม
เชือกไม่รู้มันจะยืดหรือเปล่า
เข้าไปตัวในที่คน
เฮ้ยนอนทำอะไรรถเหยียบ
นึกว่ามันจะอยู่เลยถ้ามันอยู่เลยเราแอบเข้าไปนี่ก็ให้ช่างเขามาถอดตรงนี้เลย
แอบนี้ไปให้โทรให้ช่างมาโทรเลย
โอ้เอา แบบไหนคะถ้า
เขาคือ
ยังไงก็ต้อง
ถ้าเราใส่ได้คือแก้ไขแก้ไขไปก่อนแล้วก็ไปโจทย์ไว้ตรงนี้แล้วก็โทรให้ช่างมาซ่อมให้ครับผม
อ๋อค่ะ อ๋อ
ซื้อลูกหมากมาเปลี่ยน
ซื้อลูกบางมาเปลี่ยนใหม่
ก็จะเปลี่ยนแค่ลูกหมากหรือว่ายังไงคะ
ครับก็เป็นลูกหมากก็จะใช้ได้เนาะ
อ๋อถ้าเราสามารถเอารถเอ่อเข้าแอบข้างทางได้ก็
ครับ ครับแก้ไขพอได้รถเอฟข้างทางก่อน
อ่าแล้วก็โทรให้ช่างมาซ่อมให้ตรงนี้ได้เลยนะคะ
รถจะสัญจรไปมาได้ ครับผม
รถจ้ะนี่แน่ทับเป็นสัตว์ตัวตี
มาหนู พอพอพอแก้ไขก่อนพอได้โจทย์ตรงนี้ก่อน
พอเจ๊เสียนี้แน่
ถ้าไม่งั้นเอาทางที่นี่ยุ่งกันเลยครับนี่ไปไหนไม่ได้
ทับเอ
อันนี้
ทับไปเรื่องกล้ำ
เดินขึ้น มาเอา
เออโคตรตี
ตอนนี้ก็สองช่างนะคะ
นอกเซงลาแน่เลย
ช่างสมหวังกับช่างเลนค่ะ ต้อง เอารถ
โคเซ็งโคเซ็งเลยบ่
แอบข้างทางก่อนนะคะนั่นค่ะรถก็จะวิ่งมาค่ะ
อะไรครับ ไอ้เด็กคืออะไร
บอกให้เขาไปทางนู้นเลยนั่นน่ะอ๋อเขารู้แล้วค่ะเขาไปแล้วค่ะ
ไม่ก็เรื่องนี้สัตว์ตัวน้อยไอ้รถมาเองใช่สัตว์ตัวโอ้ยโซวจีงโซกี
มาทำไมมาจับเลย
เออก็กลมถือถือ
นี่เหรอก็ได้หมดเลย
เออ สวยอาญาจังเลยอะนะ
นี่เหรอ
เออ พื้นหัวจีเตอใส่สัตว์โดนกับหัวจีนะ
โอ้
ว่าที่ไอ้
คันนี้ก็ตอนไปกินข้างนะ
ปืนพวกนี้กันนังปีกนก
เมย์ชีเลยฮะ
เพื่อไอ้ตู้แซงเลย
เกิดน้ำไหม
นี่เขาให้กับพระกี้เลยค่ะนี่อาปิกนกกี่เลยอ่ะ บางทีน้อยมาก็กี่ลงถึงนะสวยเทียเลย
โอ้กองเชียร์ค่ะเอาเสื่อมาปูเลยนะคะ โอ้ยนอนอาบแดด เออไม่ได้อาบแล้วแบบนี้นี่ ตอนนี้อากาศกำลังจะร้อนเลยนะคะช่วงนี้
โอ้ได้ น้องนันน่าจะเอาหมอนมาด้วยนะ
โอ้เอาหมอนมาด้วยมีการว่าเอาหมอนมาด้วย
ก็จะเอามานอน
อย่ามานอนเลยเดี๋ยวว่าจะได้จอดนาน
เอออย่านอนเลยเดี๋ยวรถจะได้จอดนาน
<laughs>
ไอ้ใจค่ะหน่อยเวลาเขียนแค่ใจ
อ่า
เออบ้านลุงมันมีร่มใหญ่
ไม่ต้องเอามา
ต้องเอามาร่มแค่นี้ก็ได้แล้วโอ้ยแต่ร่มมันร้อนนะ
อ่า อ๋อ
เลยที่เราไม่
คะเยอะ
มามานั่งมานั่งเป็นกำลังใจกันนะคะ
ไอ้ตะลองได้เนาะ
ไม่ได้
น้ำหนักไอ้ซักดาดาใส่จุกไอ้
พอแล้ว
ไอ้งะเราดกเลย
ต้องนอนหรอกนั่ง
เป็นอย่างไรบ้างพอจะแอบข้างทางได้ไหม
มากินเตน
โอ้
ช่างไอ้ช่าง
วันจะตออันเลยฮะคนนี้
ช่าง
ไม่ไม่ได้ดูไปแล้วไม่ได้
ดูว่าไม่อยู่
แก้ไขไม่อยู่ครับผม ว่าเสียหนัก
โอ้ย
มันหลุดเลยมันหลุด
รุดเลย
แล้ว
จับไม่ลง
ไม่โทรช่างมาเลย
มีมีมีเบอร์ช่าง เดี๋ยวจะ
ไอ้เหี้ยสัตว์
ลองหาเบอร์ช่างเขา ให้มาถอดให้
ว่าน่ะปะเอบะบือนี่
แล้วก็แกวิ่งไปซื้ออะไรมาเลยใช่ไหม
โอ้
ตอนอย่างนั้นแล้วทำไม
อืมลูกมาคือนกของ
ซื้ออยู่แถวชุมพล
ทุกคนก็มี
เออลาน
ต้องไปซื้ออยู่ชุมพล
ลานไป
เฮ้ยฟัน
ต้องไปโทรหาช่างอะไรเนาะ ช่างทรัพย์ในบ้านทะลือนี่ให้เขามาถอดให้
กูตะสับไว้กูตะสับตะสับจะเนี่ยงานไว้กู
นั่นแหละต้องอย่างนั้นแหละเพราะว่ามันไปไม่ได้เนาะก็ต้องโทรเอาช่างมาถอดให้
อืม
มีเบอร์อยู่เนาะตัวนั้นเดี๋ยวโอ้โทรศัพท์นะอยู่
อ่ะค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวโทรหาช่างก่อน
คันไปเจียง
อ่ะคอนเลนโทรหาช่างก่อนนะคะเพราะว่าดูแล้วก็ต้องให้ช่างมาค่ะ
ครับ ครับมาถอดไปแล้วก็ไปซื้ออะไรมามาใส่ครับผม
ตอนแรกว่าจะเออ
เอฟก็คงเอฟไม่ได้หรอกเอาเอาเอานั่นไปตักปักไว้ตรงนั้นเลยนะเดี๋ยวให้รถมา
เอารถมาแอบข้างทาง ก็ให้ช่างมานะคะ
กล้วยกล้วย
เอากลวยไปปักไว้ตรงนั้นหน้าบ้านตาเหมา
อ่ะ ให้ควานเลนเอากลวยไปไปตั้งก่อนนะคะเพราะว่าคงต้องนานแล้วนะคะดูแล้วจะนานนะคะ
ครับ
มาไม่ได้ไปไม่ได้แล้วเอฟเอฟก็ไม่ได้แล้วทีนี้ออก
ค่ำพอดีครับวันนี้ค่ำพอดี
แอบก็ไม่ได้แล้วนะคะ แอบข้างทางไม่ได้แล้วต้องเอากลวย
งานเข้าแล้วครับ
เอากลวยไปตั้งแล้วนะคะ
งานเข้าแล้วงานนี้ครับงาน
อ๋อ น้องคิมออมค่ะ
เราไม่ถอดนะ
โทรหาช่างก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ ช่วยกันนะคะคุณนาสมหวังกับควานเลนค่ะ อ่าจะ เอารถแอบข้างทางนะคะตอนนี้ใส่ล้อได้แล้วนะคะ ค่อยๆโอ๊ยอันเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะล้อไอหินกั้นล้ออยู่ ลืมเอาหินกั้นล้อออกนะคะ ข้างหลัง ข้างหลังไปได้นะคะ จะ เอารถแอบข้างทางนะคะ ได้อยู่นะคะไปช้าๆ <chuckles> โอ้ ได้แล้วค่ะ ต้องขอบคุณค่ะ สวค่ะ มาช่วยนะคะ โอ้ คิมออมเย่ๆเลย <laughs> นึกว่าจะออกจากทางไม่ได้นะคะ ไม่มีเบอร์ช่างด้วยค่ะ กำลังหาเบอร์ช่าง นี่ก็มาจอดไว้ที่บ้านของคุณป้านะคะ
น่าจะทำเป็นข้างเลย
นะ
ฮะ
เอาไว้นะ
ไม่ได้
จะไปกินปลาก่อนเนาะเอาไว้นี่เลยก่อน เราให้ควานเล็กมารับ
คุณแม่คะได้เลยเหรอคะ
เราให้ควานเล็กมารับเลยแป๊บนึงไว้นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกินข้าวกินปลาก่อนครับค่อยค่อยกลับมาค่อยเอา
กินข้าวก่อนไปกินข้าวก่อน
ให้ขับไปร้านช่างเลยครับ
อ๋อ ไปร้านช่างเลย อ๋อไป
ครับเพราะว่าโซโสว่างว่าพอจะถึงร้านช่างอยู่กัน
อ่าค่ะ
ครับเดี๋ยว
สวสมหวังนะคะ <laughs> เต็มเต็ม
ครับโซสมหวัง
เต็มยศเลย
ไม่ใช่สมาชิกวุฒิสภาไม่ใช่
อ่า โอ้ ขอบคุณสวนะคะค่ะ
ครับผมจะเอากุญแจให้เขาก่อน
อ่าขอบคุณช่องช่องเอ่อ
แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน
ช่อง อ่าแม่
อะไร
ทางสาริกาครับสาริกาครับ
แม่แม่พังสาลิกานะค
ครับ
ผมสวัส
ะ
ฝากเข้าไปติดตามกันด้วยครับ
ดีครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี ครับผม
ฝากติดตามเยอะๆด้วยนะคะ
ครับผม
ครับ
เป็นช่องเปิดใหม่นะคะ ไม่ช่อง เอ่อสาลิกานะ
ก็น่าจะไปถึงแล้วมั้ง
นะ
ค่อยไปเอา
คะ
ไปที่ร้านช่างก็ดี
อ่า
มันมันดันไปเพราะว่ามีแต่ลาดยางมันไม่ค่อยได้ลง
ครับผม
อ๋อค่ะ
ครับผม
โทรหาควานเล็กเลยเรา
อ่ะ
ครับผม
มารับแป๊บนึง
อ๋อค่ะ เดี๋ยวให้คุณอามารับนะคะ
ไปหากินข้าวก่อน
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ซีทุกท่านนะครับผม
ค่ะ อ่ะ
รับชมกันพอสมควรแล้วนะครับผม
คิมออมค่ะ
ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามในช่องพลายถึงแล้วช่อง ทางสาริกาด้วยนะครับผมช่องใหม่ครับผม
ไปด้วยกัน
ครับจากที่ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ
โอ้แม่แรงแม่แรง
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ